เพื่อนๆว่าไงคะ ต้นเดียวนะคะ ต้นเดียวเฉพาะต้นไม้ต้นนี้ สวยมากไม่อยากอธิบาย เพื่อนๆดูนะคะ พอแขกออกแล้วเราไม่มีเวลาที่จะมาถ่ายทำวิดีโอช่วงนั้นนะคะ ตอนนี้เอาให้เพื่อนๆเห็นจะจะเฉพาะต้นไม้ต้นนี้ <laughs> ดอกไม้ต้นดอกนี้นะคะ บรรยากาศตอนนี้โอ้โห ให้เพื่อนๆชมเฉพาะวิวนะคะ วิวดอกไม้ เห็นไหมคะ เมื่อวานนี้แขกออก คนสวนเขาก็มาทำมาเรียบร้อย วันนี้ เราก็ มาเช็คว่าเรียบร้อยดีไหม นี่คือ เห็นไหมคะ ต้นไม้ต้นนี้มีความรู้สึกว่า เห็นแล้วแบบภูมิใจ ภูมิใจที่ต้นนี้ประมาณ 15 ปีนะคะ เพื่อนๆ ถึงจะได้ขนาดนี้ 15 ปีนะคะ ปลูกกับมือเองด้วย สวยมาก มันเป็นต้นเล็กๆ ที่เราไปซื้อมา ประมาณสัก60-70 บาทที่เป็นเงินไทยนะคะ ตอนนี้สวยขนาดนี้ เห็นไหมคะ นี่คือบริเวณบ้านที่ให้เช่า และมีดอกไม้สวยๆแบบนี้ น่าเช่าไหมคะ ยินดีต้อนรับนะคะ กับ บ้านสวยๆ สวนสวยๆ ดอกไม้สวยๆ หวังว่าทุกคนคงเห็นแล้วชอบนะคะ